ครับผม โทษนะครับ ตอนนี้เจ็บตรงไหนบ้างครับพี่
เจ็บ หลังครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นแบบสะดวกช่วงนี้ใช่ไหม ขยับได้ไหม
ได้ครับได้ได้
พอขยับได้ใช่ไหม มีการบวม
อันนี้ก็น่าจะหักนะผมว่านะ
แล้วมีแผลตรงไหนไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแผลนะ
ไม่น่ามีครับ
ขยับได้ไหมยกยกปกติได้ไหม ยกได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ พี่เอาขานี้เอาขานี้ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับ เหยียบนิดนึง อ่าวางชิดเลย โทษนะผมยกหน่อยนะ ขยับนิดนึงนะขยับตูดนิด โอเคครับ
อ๋อตอนนี้ผมไม่สะดวกครับพอดีผม มอเตอร์ไซค์ชนอยู่กลางถนน
ที่หลบรถได้เลยป่ะ
ถ่ายถ้าถ่ายรูปแล้วก็ลบก่อนก็ได้ครับ ไปเลยไปเลย เขา รอก่อนก็ได้ครับ
ไป
เอานะ